สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูศศิภาสืบเทพนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเขียนคำอวยพร คำอวยพรนะคะก็คือ ข้อความที่เขียนแสดงความยินดีหรือความปรารถนาดีต่ออีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อส่งถึงกันในโอกาสต่างๆนะคะ โอกาสในการเขียนคำอวยพรนะคะ อย่างเช่น วันขึ้นปีใหม่ วันเกิด วันสงกรานต์ วันจบการศึกษา และวันแต่งงานค่ะ โอกาสในการเขียนคำอวยพรนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง นะคะ เวลาเด็กๆเขียนจะต้องสอดคล้องกับผู้ได้รับโอกาส สอง เขียนถึงโอกาสในการอวยพร สาม หากอวยพรให้กับผู้อาวุโสกว่า ควรกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สี่ คำอวยพรจะต้องเป็นพรที่สร้างสรรค์ ห้า ใช้ภาษาที่เหมาะสม โดยใช้คำที่ไพเราะสุภาพ เด็กๆมาดูตัวอย่างคำอวยพรกันนะคะ เห็นไหมคะ คำว่า Happy New Year ก็คือวันขึ้นปีใหม่นะคะ ต่อมาสุขสันต์วันแม่นะคะ เด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆรู้หลักนะคะว่าเราจะเขียนคำอวยพรอย่างไร เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ดูนะคะว่าคำอวยพรแต่ละประเภทนะคะ เราจะเขียนอย่างไร เด็กๆอย่าลืมหลักการนะคะ เวลาเขียนคำอวยพรที่ครูได้สอนไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ